สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SnapTech Review กับพี่ใหญ่กฤตาเสพมงคลเลิศครับ รายการในตอนนี้จะเป็นตอนของกล้อง Fujifilm X-S สิบ กล้อง Fujifilm X Series ที่มาพร้อมกับระบบกันสั่นใน body ซึ่งตัวกล้องของเขาเองเนี่ยมีขนาดค่อนข้างที่จะเล็ก แต่การจับถือนี่กระชับมือมากๆนะฮะ body ของเขาเนี่ยเล็กกว่าตัว X T โฟร์ ด้วยซ้ำซึ่งตัว X T โฟร์ เองก็มีกันสั่นใน body เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เนี่ยนะครับทาง Fujifilm มีการหดขนาดของระบบกันสั่นทำให้ตัว x-s10 ตัวนี้มีขนาดที่เล็กลง body ของเขาเนี่ยใหญ่กว่ากล้อง X T สามสิบ นิดเดียวเอง ตัว grip ของเขาด้านหน้าเนี่ยก็มีการออกแบบใหม่นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าดีงามสุดๆ คือเวลาที่เราจับถือเนี่ย grip ที่เขาจับออกแบบยื่นออกมาแบบนี้เนี่ยช่วยให้เราจับถือกล้องถนัดมากขึ้น แม้ตัวกล้องจะมีขนาดไม่ใหญ่มาก แต่ว่า grip เนี่ยจับได้เต็มมือเลยทีเดียว รวมถึงการใช้งานร่วมกับเลนส์ตัวใหญ่ๆ ก็ยังมีความกระชับนะ ถือนานๆนี่ไม่มีการเมื่อยมือ ตัวกล้องของเขาเนี่ย body จะทำจากแมกนีเซียมอลลอยแล้วก็หล่อเป็นชิ้นเดียวเลย ตรง grip ของเขาก็เป็นแมกนีเซียมอลลอยด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องของความแข็งแรงทนทานไม่ต้องห่วง แถมแมกนีเซียมอลลอยเนี่ยเขายังมีน้ำหนักเบาด้วย นอกจาก grip ที่จับถนัดแล้วเนี่ยนะครับปุ่มชัตเตอร์ก็มีการออกแบบให้ลาดลงมาเพื่อที่จะรองรับนิ้วได้พอดี เวลาที่เราจับ grip แล้ววางนิ้วลงไปเนี่ยเราจะเจอปุ่มชัตเตอร์พอดีเลย รวมถึงว่าเขามีปุ่ม Record แยกออกมาอยู่ข้างๆปุ่มชัตเตอร์ด้วยนะฮะซึ่งตำแหน่งในการกดเนี่ยทำได้ดีมากเราไม่ต้องปีนนิ้วขึ้นมาหรือว่าเอื้อมนิ้วขึ้นมาเพื่อที่จะกดชัตเตอร์หรือกดปุ่ม Record เลย แล้วก็เวลาที่เราถ่ายภาพนิ่งอยู่เราสามารถกดถ่ายวิดีโอได้ด้วย โดยการกดปุ่ม Record ได้เลย ตอนที่ถ่ายเป็นวิดีโอเนี่ยตัวกล้องจะถ่ายเป็นโหมด auto ให้ เนื่องจากว่าเวลาที่เราถ่ายภาพนิ่งเนี่ยเราอาจจะปรับ speed shutter กับรูรับแสงไม่ได้เหมาะสมกับการถ่ายวิดีโอนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยกล้องก็จะปรับเป็นโหมด auto ให้ตอนที่เรากดวิดีโอ ซึ่งอันนี้ก็รับประกันได้ว่าเราจะได้วิดีโอของเราออกมาแน่นอน รวมถึงปุ่ม Q นะฮะ ปุ่ม Q ของเขาเนี่ยก็จะย้ายมาอยู่ด้านบนคู่กับปุ่ม ไอ เอส โอ ตรงนี้นะฮะ กดสั่งงานได้ถนัดมากขึ้น แล้วก็โหมด Dial ของเขาเนี่ยก็จะเป็นโหมด Dial แบบ พี เอส เอ เอ็ม แล้ว ซึ่งอันนี้สะดวกสำหรับการใช้งานมากๆ รวมถึงว่าเวลาที่เราส่งกล้องให้คนอื่นถ่ายเนี่ยเราก็สามารถที่จะหมุนไปที่โหมด auto ได้เลย ไม่มีงงนะฮะ แล้วก็ตัวโหมด Dial ตัวนี้เขามี Custom Mode มาให้ถึง สี่ ช่องด้วยกัน ซึ่ง Custom Mode ตัวนี้นะครับ ทาง Fuji มีการปรับปรุงพัฒนาให้สามารถ Custom ตั้งค่าได้เยอะขึ้น รวมถึงการตั้งชื่อของ Custom Mode แต่ละอันไว้ด้วย เวลาที่เราจะเลือกใช้งานก็ไม่สับสน แล้วก็ Dial ของเขานะครับ มีทั้งหมดมาให้ สาม อัน สามารถที่จะ Customize ได้ ด้านหลังเนี่ยมี Joystick สำหรับการสั่งงานมาให้ด้วย หน้าจอเขาจะเป็นหน้าจอขนาด สาม นิ้ว เป็น Vari Angle ก็คือหมุนได้รอบตัวเป็นระบบสัมผัสนะครับ ความละเอียดของหน้าจอจะอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้านจุด แล้วก็กล้องตัวนี้มีแฟลชซ่อนมาให้อยู่ในตัวด้วยนะฮะ ตัวแฟลชตัวนี้เนี่ยจะเป็นแบบ ที ที แอล หรือเราจะสั่งงานเป็นแบบ manual ก็ได้คุมกำลังแฟลชได้เองด้วย ด้านข้างของเขานะครับ ก็จะมีเป็นช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ กับช่อง ยู เอส บี ซี สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ ส่วนด้านบนของเขาตรงนี้ก็จะมีช่องสำหรับการต่อไมโครโฟน ซึ่งอันนี้รองรับการทำงานวิดีโอเต็มรูปแบบ ส่วนช่องสำหรับการเสียบหูฟังสำหรับคนที่บอกว่าอ่ะมีช่องสำหรับใส่หูฟังไหมเผื่อจะ monitor sound เนี่ยนะครับ กล้อง Fujifilm X S สิบ เขาใช้ช่องหูฟังเป็นแบบ ยู เอส บี ซี นะฮะ เราสามารถที่จะใส่อะแดปเตอร์แปลงออกมาเป็น สามจุดห้า มิล แล้วก็เสียบหูฟังแบบปกติได้ด้วย ส่วนแบตเตอรี่ของเขาเองเนี่ยก็จะเป็นแบตเตอรี่รุ่น เอ็น พี ดับเบิลยู หนึ่งสองหก เอส ซึ่งอันนี้เป็นแบตเตอรี่เกือบจะมาตรฐานของ Fujifilm แล้วหาแบตเตอรี่ได้ง่ายไม่ต้องห่วง หนึ่ง ก้อนเนี่ยสามารถที่จะถ่ายภาพได้ถึง สามร้อยยี่สิบห้า ภาพ หรือถ่ายวิดีโอนานสุดก็ได้ประมาณ หกสิบห้า นาที ซึ่งการถ่ายวิดีโอเองเนี่ยนะครับ เวลาที่เราทำงานถ้าเกิดว่าอยากจะถ่ายยาวๆ หรือทำ live streaming ยาวๆเนี่ยเราสามารถที่จะต่อ ยู เอส บี ซี คือต่อไฟนอกเนี่ยนะครับเข้าไปที่ตัวกล้องให้กล้องเขาใช้ไฟจากภายนอกเพื่อที่จะทำงานยาวๆได้ แล้วก็น้ำหนักของตัวกล้องอยู่แค่ สี่ร้อยหกสิบห้ากรัมเท่านั้นเองครับ ตัวกล้อง Fujifilm X S สิบ มีความละเอียดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านพิกเซล เป็นเซ็นเซอร์แบบ Extra CMOS โฟร์ ที่เป็น Back Illuminate และก็เป็น Copper Wiring ด้วยนะฮะ ตัวประมวลผลของเขาเป็น X Processor โฟร์ Quad Core ซี พี ยู ซึ่งเป็นชุดเดียวกับตัวกล้อง X T โฟร์ เพราะฉะนั้นพลังของกล้องตัวนี้นี่เหลือเฟือครับ เรื่องของการถ่ายภาพนิ่งเขาถ่ายเป็น RAW file สิบสี่ บิตด้วย แล้วก็ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ ภาพต่อวินาทีแบบ Electronic Shutter แบบไม่ crop เวลาที่เราสั่งถ่ายภาพต่อเนื่องความเร็วสูงสุดเนี่ยนะครับเขาสามารถทำได้ที่ สามสิบ ภาพต่อวินาทีเป็น Electronic Shutter แล้วก็ crop ลงไปที่ หนึ่งจุดสองห้า เอ็กซ์ หรือถ้าบอกว่าจะใช้งานแบบ Mechanic Shutter ความเร็วในการถ่ายภาพต่อเนื่องของกล้องตัวนี้จะอยู่ที่ แปด ภาพต่อวินาที ชัตเตอร์สูงสุดของเขาเนี่ยถ้าเป็น Mechanic ก็จะอยู่ที่ หนึ่งส่วนสี่พัน วินาที ส่วนถ้าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ก็จะอยู่ที่ หนึ่งส่วนสามหมื่นสองพัน วินาที เรื่องของระบบ auto focus เองเนี่ยนะครับ ทาง Fujifilm บอกว่า auto focus ของกล้องตัวนี้เร็วมากๆ มีความเร็วในการโฟกัสอยู่แค่ ศูนย์จุดศูนย์สอง วินาทีเท่านั้นเอง แล้วเขาสามารถที่จะโฟกัสในที่แสงน้อยมากๆได้นะฮะ ซึ่งตามสเปคก็บอกมาว่าเขาสามารถที่จะโฟกัสได้แม้อยู่ในสภาพแสงถึงลบเจ็ด อี วี เรียกว่าแบบแทบจะมืดสนิทแล้วกล้องตัวนี้ก็ยังโฟกัสได้ แล้วก็กล้องตัวนี้เขามีระบบ Eye Detection มี Face Detection ให้มาครบ แถมมี Auto Focus Continuous ที่เราสามารถ Customize ได้ถึง หก แบบเลือกปรับให้เข้ากับการเคลื่อนไหวของวัตถุที่เราจะถ่ายได้เลย ไม่ว่าการเคลื่อนไหวของวัตถุจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบทั่วไป หรือว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวแบบที่มี วัตถุวิ่งมาตัดหน้า หรือจะเป็นแบบที่มีความเร็วไม่คงที่ หรือแบบที่อยู่ดีๆ วัตถุก็โผล่เข้ามาในภาพนะ อย่างเช่นพวกการถ่ายนก หรือจะเป็นแบบที่วัตถุเคลื่อนในทิศทางแล้วก็ความเร็วไม่แน่นอน อย่างเช่นการถ่ายกีฬาเทนนิสเนี่ยจะมีแบบวิ่งไปวิ่งมา แล้วก็มีการเร่งความเร็วมีการหยุดนิ่งอะไรพวกนี้เราสามารถปรับตั้งได้ หรือเราจะ customize เองเลยก็ได้ ตั้งได้เองเลยครับว่าอยากจะให้พารามิเตอร์แต่ละอย่างในการจับโฟกัสเป็นค่าแบบไหนครับ ตัวกล้อง Fujifilm X S สิบ มีระบบกันสั่น ห้า แกนอยู่ในตัวนะครับ ซึ่งทาง Fuji เองเนี่ยบอกว่าเขาสามารถป้องกันการสั่นไหวได้ถึง หก stop รองรับการใช้งานร่วมกับเลนส์ Fujinon ที่มีแล้วก็ไม่มีการสั่นในตัวได้ถึง ยี่สิบเอ็ด ตัวด้วยกัน ซึ่งการสั่นตัวนี้ก็ทำงานได้ทั้งในโหมดของการถ่ายภาพนิ่งแล้วก็การถ่ายวิดีโอ รวมถึงว่าเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยกล้อง Fujifilm X S สิบ เขามีระบบกันสั่นแบบ Digital ไอ เอส ที่ crop แค่ หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าเท่านั้นเอง เท่าที่ได้ทดลองใช้เนี่ยก็ต้องบอกว่า Digital ไอ เอส เมื่อทำงานร่วมกับระบบกันสั่นในตัวกล้องช่วยให้เราสามารถจะเดินถือถ่ายวิดีโอได้ค่อนข้างที่จะนิ่งเลยทีเดียว มาเรื่องของการถ่ายวิดีโอกันบ้างนะครับ ตัวกล้องเองเนี่ยสามารถปรับโหมดถ่ายวิดีโอได้ครบเลย ไม่ว่าจะเป็น พี เอส เอ เอ็ม ความละเอียด โฟร์ เค กล้องตัวนี้ก็สามารถถ่ายเป็น โฟร์ เค สิบหกต่อเก้า หรือว่าจะเป็น ดี ซี ไอ โฟร์ เค ที่เป็น สิบเจ็ดต่อเก้า frame rate ที่เขาทำได้ก็คืออยู่ที่ สามสิบ พี สองร้อย เมกะบิต per sec แบบไม่ crop ด้วยนะ อันนี้ย้ำว่าเวลาที่เขาถ่าย โฟร์ เค ไม่มีการ crop นะครับ การบันทึกข้อมูลเนี่ยเขาบันทึกข้อมูลแบบ สี่สองศูนย์แปด บิต บนตัว Memory Card แล้วก็ถ้าเราต่อเป็น external recorder เขาสามารถบันทึกได้ที่ สี่สองสอง สิบ บิต เลยทีเดียวนะฮะ คุณภาพของไฟล์วิดีโอสูงมาก เรื่องของการถ่าย slow motion เขาสามารถถ่าย slow motion ที่ full high def ได้สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบ เฟรม per sec ซึ่งต้องบอกว่าในกล้องระดับนี้ด้วยกันเนี่ยยังไม่มีตัวไหนทำได้นะฮะ มี Fujifilm X S สิบ เนี่ยแหละที่ให้มาถึง สองร้อยสี่สิบ เฟรม per sec เลยทีเดียว หรือถ้าเราเอาไปยืดเนี่ยพูดง่ายๆก็คือว่าเราได้ slow motion ถึง สิบ เท่าเลยทีเดียว ด้วย bitrate อยู่ที่ สองร้อย เมกะบิต per sec ด้วย แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าเวลาที่เราถ่ายเป็น slow motion เนี่ยตัวกล้องเขาจะ crop ลงมาที่ หนึ่งจุดสองเก้า เอ็กซ์ นะฮะ แล้วก็ตัวกล้องตัวนี้ใส่ F-Log มาให้สำหรับใครที่อยากถ่ายวิดีโอแล้วเอาไปทำ color grading หรือไปทำเกรดสีภายหลังเนี่ยตัว F-Log ตัวนี้รองรับการทำงานในวิดีโอแบบมืออาชีพได้สบายๆ แล้วก็ ไอ เอส โอ ตอนที่เริ่มต้นของ F-Log ก็คือจะอยู่ที่ หก ร้อยสี่สิบ รวมถึงว่าเวลาที่เราใช้ F-Log หรือว่าใช้ Log ไฟล์เนี่ยปกติหน้าจอของเราก็จะเป็นสีจืดๆซีดๆซึ่งดูลำบาก แต่เจ้าตัว X S สิบ มี F-Log View Assist มาให้ หน้าจอก็จะกลับเป็นสีเหมือนเดิม ช่วยให้เราจัด Composition หรือว่าตั้งค่าวัดแสงตั้งค่าต่างๆ ได้ง่ายขึ้น เวลาที่เราบันทึกวิดีโอนะฮะ ตอนที่กด Record เนี่ย ปกติกล้อง Fujifilm เขาจะนับเวลาถอยหลังให้ว่าในการ์ดยังถ่ายวิดีโอได้อีกกี่นาที ซึ่งบางคนก็จะบอกว่าอันนั้นมันดูลำบากดูไม่ค่อยรู้เรื่อง ตัวกล้อง Fujifilm X S สิบ เนี่ยเขานับเวลาเดินหน้าแล้ว อันนี้นี่เป็นความดีงามเลย เพราะว่าเวลาที่เรากด Record ไป เราก็จะรู้ว่าคลิปเนี้ยเราถ่ายมาแล้วกี่วินาทีกี่นาที รวมถึงว่าตัวกล้องเนี่ยนะฮะมีระบบระบายความร้อนแบบใหม่ ซึ่งทำให้เราสามารถใช้งานตัวกล้องถ่ายวิดีโอได้นานขึ้นสำหรับใครที่ห่วงว่าร้อนไหมนะครับ เท่าที่พี่ใหญ่ลองใช้งานเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ฮะถ่ายวิดีโอสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนี่ยตัวกล้องจะมีตัว temp ขึ้นมาเตือนนะฮะก็เตือนว่ากล้องร้อนนะ แต่กล้องยังไม่ตัดแล้วก็ยังทำงานได้อยู่ครับ ซึ่งก็ถือว่ามีการพัฒนาดีขึ้น ส่วนใครที่จะเอากล้อง Fujifilm X S สิบ ตัวนี้ไปทำ Live Streaming เขามี X Webcam มาให้ในตัวกล้องเลย คือเราสามารถที่จะต่อกล้องเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วก็ทำ Live Streaming ได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้กล่องแปลงสัญญาณ หรือถ้าบอกว่ามีกล่องแปลงสัญญาณอยู่แล้วนะครับ จะใช้ตัวกล้อง X S สิบ ต่อเข้ากับกล่องแปลงสัญญาณได้ไหม ตัวกล้องตัวนี้ปล่อยสัญญาณ เอช ดี เอ็ม ไอ เป็น Clean เอช ดี เอ็ม ไอ เพราะฉะนั้นก็เอาไปทำ Live Streaming ได้เต็มระบบรวมถึงรองรับการทำ Live Streaming แนวตั้งด้วย คือเราสามารถที่จะเอาสัญญาณของตัวกล้องเนี่ยออกไป แล้วก็ไปตั้งค่าพวกโปรแกรมอย่างโปรแกรม โอ บี เอส หรือโปรแกรมทำ Live Streaming ให้เป็นการไลฟ์แนวตั้งนะฮะ ตัวนี้สามารถที่จะทำงานได้ครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ Fujifilm ก็คือเรื่องของ film Simulation ซึ่งกล้อง Fujifilm X S สิบ ก็ใส่ film Simulation เข้ามาให้ครบถึง สิบแปด แบบด้วยกันนะ ไม่ว่าจะเป็น film Simulation สำหรับการถ่ายภาพนิ่งยอดนิยมอย่าง Classic Next หรือจะเป็น film Simulation Eterna ที่จำลองสีฟิล์มถ่ายภาพยนตร์ชื่อดังของ Fujifilm ใส่มาให้ด้วย ใครที่อยากได้วิดีโอแบบ Cinema Look หรือ Film Look แล้วไม่ต้องการไปเกรดสี ก็สามารถเปิด film Simulation แบบ Eterna แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้เลยนะฮะ คุณจะได้อารมณ์แบบ film look Cinema look มาแน่นอน รวมถึงการใช้งานในโหมด auto นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนิ่ง auto หรือว่าจะเป็นวิดีโอ auto เนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ film Simulation ได้ครบทั้ง สิบแปด แบบด้วย นอกจากนี้เขายังมี Color Chrome Effect ที่ให้โทนสีเหมือนกับการถ่ายภาพด้วยฟิล์มสไลด์ แล้วก็ Color Chrome Effect Blue ที่ช่วยเพิ่มสีท้องฟ้าให้ มีสีฟ้ามากยิ่งขึ้น ตัวกล้องเองมี tone curve มาให้สำหรับการปรับไฮไลท์ปรับ shadow ในตัวด้วย แล้วก็มี Clarity ให้ปรับเรียกว่าเราสามารถปรับตั้งค่าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น film simulation การปรับ tone curve นะฮะ หรือการปรับ Clarity เนี่ยเราจบหลังกล้องได้เลยนะฮะ ถ่ายภาพแล้วเอาภาพไปใช้งานได้ ไม่ต้องเอาไปแต่งเพิ่ม โดยรวมเองเนี่ยต้องบอกว่ากล้อง Fujifilm X S สิบ เป็นกล้องขนาดเล็กที่ใส่ฟังก์ชันของกล้องตัวท็อปมาให้แบบครบเลยทีเดียว คือเรียกว่าตัวกล้องเรือธงของ Fujifilm เองยังต้องแอบมองค้อนเรื่องภาพนิ่งเองเขาก็จัดเต็มมาให้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ เรื่องของ ซี พี ยู เรื่องของคุณภาพของภาพที่ได้ เรื่องการถ่ายวิดีโอเองเนี่ยก็มีมาให้ทุกอย่างรองรับการทำงานวิดีโอแบบจริงจังได้สบายขึ้น gimbal ก็ง่าย เพราะว่าน้ำหนักของตัวกล้องเขาไม่เยอะนะฮะ ไม่ต้องห่วงว่าตัว gimbal จะรับน้ำหนักกล้องไหวไหม แล้วก็เวลาที่เราใช้เป็น handheld กันสั่นในตัวกล้องก็ทำงานได้ดี ถ่ายภาพนิ่งนี่กันสั่นได้ หก stop ถ่ายวิดีโอเองเนี่ยก็มีทั้งกันสั่นในตัวกล้อง แล้วก็มี Digital ไอ เอส เข้ามาช่วยด้วย เรียกว่าเจ้าตัวกล้อง Fujifilm X S สิบ ตัวนี้เป็นกล้องที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายภาพนิ่ง การถ่ายวิดีโอ การทำ live streaming กล้อง Fujifilm X S สิบ ตัวนี้ตัวเดียวเอาอยู่ ขอบคุณสำหรับการรับชมรายการในตอนนี้ครับ อย่าลืมกด subscribe YouTube Channel SnapTech Zone แล้วก็กดไลค์ Facebook Fanpage SnapTech Zone พี่ใหญ่ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ